ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลพบตูลูส จับตาดิโก้โชต้าถูกโฉลกยิงลุ้นเฮรวดยูโรป้า ฟันฉับสกอร์ ลิเวอร์พูลลุ้นคว้าชัยรวดกด เก้า แต้มเต็มรายการยูโรปาลีก เมื่อเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตูลูส ซึ่งมาดีเช่นกัน เก็บไป สี่ แต้มจาก สอง แมตช์แรกในกลุ่ม อี ปรีวิวยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม อี วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลิเวอร์พูลปะทะตูลูสเวลา สองนาฬิกาถ่ายทอดสดบีนสปอร์ต สาม สนามแอนฟิลด์ สภาพความพร้อมก่อนลงสนามเจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ชาวเยอรมัน ยืนยันชัดเจนแอนดรู โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายคนสำคัญเลือดสกอต ยังวืดบูหลังจากผ่าตัดไหล่ในขณะที่เบนโดกตัวรุกรุ่นน้องชาติเดียวกัน เจ็บกล้ามเนื้อวืดอีกราย เช่นเดียวกับดูโอมิดฟิลด์สเปนิชอย่างเตียโกอคันตาราและสเตฟานไบเซติตที่เลี่ยงยาว อย่างไรก็ตามโคดี้กัคโปดาวยิงดัชแมนหายเจ็บแฮมสตริงมีส่วนร่วมลงซ้อมได้ แต่ยังต้องลุ้นฟิตพอลงตัวจริงได้หรือยัง ส่วนเคอร์ติสโจนกองกลางลูกหม้อจะได้ออกสตาร์ทแน่ๆ เนื่องด้วยยังต้องชดใช้โทษแบนนัดที่ สาม ในลีกสุดสัปดาห์นี้ โดยจะประสานงานกับฮาวิเอลเลียตและวาตารุเอนโดที่ได้โอกาสออกสตาร์ทบ้าง แนวรุกสลับเอาดาร์วิน นูนเญซลงตัวจริงช่วยโมซาลาห์และดิโก้โชตาที่ถูกโฉลกรายการนี้ยิงไปเจ็ดจากหกนัดล่าสุดที่ลงล่าตะข่าย ลงมาแนวรับคอสตาซิมิคาสยึดแบ็กซ้ายยาวๆแทนที่โรเบิร์ตสัน อีกฟากสลับโจโกเมสแทนที่ท่านรองเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเซนเตอร์แบ็กน่าใช้กัปตันเฟอร์กิลฟานไดจับคู่กับเจลมาติบโดยดรอปอิบราฮิมาโกนาเต้หนุ่มเฟรนช์ที่เกือบโดนเหลืองสองไล่ออกในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ชนะเอเวอร์ตันสองต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ในทวารยังเป็นอลิสซอนเบเกอร์ในช่วงที่ควีวินเคลเฮอร์เพิ่งหายเจ็บยังไม่เต็มร้อยด้านตูลุสแชมป์เฟรนช์คัพฤดูกาลล่าสุดภายใต้การทำทีมของการ์เลส มาร์ติเนซ โรเบล กุนซือชาวสเปนิชจะหมดสิทธิ์ใช้งานซากาเรียอาบูเลากองหน้าทีมชาติโมร็อกโก โอลิเวอร์ซานเดนแนวรับสวีดิชที่บาดเจ็บ ส่วนอิบราฮิมซิสโซโกปีกดัตยังไม่ฟิตรอโอกาสประเดิมต่อไป นับตั้งแต่ย้ายมาเมื่อซัมเมอร์ ถึงกระนั้นสไตล์สพีริงกองกลางชารัตอีกรายพร้อมคัมแบ็กชดใช้โทษแบนในลีกเรียบร้อยเช่นกับโลแกนคอสตาเซนแบ็กที่ถูกพักแข้งรายการนี้นัดก่อน พร้อมกลับมาจับคู่ลาสมุดนิโคไลเซนในแดนหน้า มีทายดาวลิงก้ายืนตัวเป้าประสานงานกับอารอนเดินหนุ่ม และเซซ่าเคลาเบิร์ต นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามลิเวอร์พูล สี่ สาม สาม อลิสซอนเบเกอร์ โจโกเมส เจลมาติบ เฟอร์กิลฟันไดคอสตาซิมิคาส ฮาวิเอลเลียต วาตารุเอนโด เคอร์ติสโจน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดาร์วิน นูนเญซ ดิโอโก้ โชตา ตูลูส สี่ สาม สาม กีโยม เลสเตส เควิน เกอร์บอง โลแกน คอสตา ลาสมุต นิโคไลเซน กาเบียล โซโซ สไตล์สพีริง แวงซองเซียโร คริสเตียน กาเซเรส จูเนียร์ อารอน เดนุม ทายดาวลิงกา เซซ่า เคลเบิร์ต ความน่าจะเป็นของเกม ลิเวอร์พูลประสบปัญหาเต็มๆในตำแหน่งแบ็กซ้าย นอกนั้นคงหมุนเวียนบางตำแหน่ง ก็ยังดูมีดีพอดับห้าตูลูสซึ่งทรงบอลดี แต่คุณภาพยังสู้ไม่ได้เลย เชื่อว่าหงแดงไม่น่าพลาดกวาดเก้าแต้มเต็ม ผลการแข่งขันที่คาดลิเวอร์พูลชนะตูลูส สองต่อศูนย์ ถามเพื่ออะไร คล็อปไม่สนเกมฟอเรสต์โฟกัสแค่ดวลตูลูส เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดใจตอนนี้ขอโฟกัสแค่เกมรับมือตูลูสที่สนามแอนฟิลด์ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม อี วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้เท่านั้น ส่วนเกมพรีเมียร์ลีกช่วงสุดสัปดาห์ยังไม่มีความจำเป็นต้องกังวลในเวลานี้ หงแดงกำลังทำผลงานได้ดีในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี โดยพวกเขาเก็บได้ ยี่สิบ คะแนนรั้งอันดับ สี่ ในตารางลีก โดยตามหลังไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์จ่าฝูงเพียง สาม แต้มเท่านั้นลิเวอร์พูลมีเกมสำคัญต้องพบกับตูลูสก่อนที่จะปะทะกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเกมลีกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ โดยคล็อปยอมรับว่าการดวลกับทีมดังในลีกเอิงถือเป็นบททดสอบสำคัญ ส่วนเกมกับทัพเจ้าป่ายังไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาคิด บอกตามตรงผมยังไม่คิดถึงเกมวันอาทิตย์นี้พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แม้แต่นิดเดียว ตูลูสสมควรได้รับความเคารพ พวกเขามีเรื่องราวที่น่าสนใจจริงๆ คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพหรือเฟรนช์คัพเมื่อปีที่ผ่านมา มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆ พวกเขาเป็นทีมคนหนุ่ม เต็มไปด้วยนักเตะพรสวรรค์ เป็นทีมฟุตบอลที่แข็งแกร่ง เมื่อคุณได้เห็นพวกเขาเล่นบอกเลยว่ามันเยี่ยมจริงๆ พวกเขามีแนวคิดที่ชัดเจนกับสิ่งที่พวกเขาต้องการทำ เราต้องดูว่าพวกเขาจะแสดงผลงานออกมายังไงที่นี่ เกมที่สู้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือลอง พวกเขาเล่นด้วยสไตล์ที่แตกต่างนิดหน่อย ส่วนในเกมอื่นๆ คุณคงเห็นแล้วว่าพวกเขาทุ่มเทเต็มที่ พวกเขาได้แต้มในเกมดวลเปียเช ซึ่งแน่นอนว่ามันสำคัญมากๆ ดังนั้นเราต้องแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมเต็มที่ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ สำหรับเราที่จะต้องสร้างบรรยากาศ โดยผ่านแนวทางการเล่นของเรา ถ้าเราทำได้ ขณะเดียวกันผมมั่นใจว่าพวกเขาตั้งตาคอยที่จะเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ ทั้งนักเตะและโค้ชของตูลูส เราต้องทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะเจองานหนักในเกมนี้ นี่คือการแข่งขันและเราไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อเล่นเกมอุ่นเครื่อง เราอยู่ที่นี่เพื่อคว้าชัยชนะ และผมหวังว่านั่นคือสิ่งที่เราจะแสดงออกมาให้เห็นในแมตช์นี้ อดีตนายใหญ่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์กล่าว รอลุ้นคัมแบ็ก แอนดรู โรเบิร์ตสันผ่าตัดหัวไหล่เรียบร้อย เจอร์เก้น คล็อปป์ออกโรงแจ้งแอนดรู โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายคนสำคัญเข้ารับการผ่าตัดไหล่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าสตาร์ทีมชาติสกอตแลนด์จะต้องร้างสนามไปนานแค่ไหน โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บมาจากเกมทีมชาตินัดบุกไปแพ้สเปน สองต่อศูนย์ ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก จากจังหวะปะทะกับอูไนซีมอนในทวารเจ้าบ้าน และต้องเดินออกจากสนามในช่วงท้ายครึ่งแรก ต่อปัญหาของพ่อค้าแข้งเลือดวิสกี้คล็อปยืนยันว่าเขาได้รับการผ่าตัดแล้ว แต่ยังไม่ชัดว่าจะคืนสนามได้เมื่อไหร่ เขาผ่าไหล่แล้วและทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีอย่างที่ควรจะเป็นเรายังไม่รู้ว่าเขาต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนแต่เขาเริ่มต้นขั้นตอนแรกแล้วกุนซือเรดแมชชีนเอ่ยเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคมก่อนคุมทีมบูกับตูลูสในเกมยูโรปาลีกที่สนามแอนฟิลด์วันพฤหัสบดีนี้โดยคอสตาซิมิคาสกองหลังทีมชาติกรีซน่าจะได้สวมบทแบ็กซ้ายตัวจริง อย่างไรก็ดีคล็อปเปิดเผยว่าโจโกเมสซึ่งปกติเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟและแบ็กขวาพร้อมโยกมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้เช่นกันรวมทั้งลุคแชมเบอร์แบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี สำหรับซีซั่นนี้โรเบิร์ตสันลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกให้ลิเวอร์พูลแปดนัดและยิงได้หนึ่งประตูก่อนล้มเจ็บจนทำให้ซิมิคาสวัย ยี่สิบเจ็ด ปีได้ลงสนามในเกมล่าสุดนัดเปิดบ้านคว่ำเอเวอร์ตัน สองต่อศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนทำการฝึกซ้อมในวันนี้ผู้เล่นลิเวอร์พูลและรวมไปถึงเจอร์เก้น คล็อปป์และทีมงานคุณภาพของเขาได้ล้อมเป็นวงกลมเพื่อทำการร่วมกันร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับโดมินิค โซบอสไลที่อายุ ยี่สิบสาม ขวบแล้วในวันนี้และแน่นอนว่ามันกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วที่จะต้องมีการร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับผู้เล่นคนนั้นๆกันอย่างน้อยก็ สี่ถึงห้า ภาษาเลยทีเดียว โดมินิค โซบอสไลฉลองวันเกิดในวัย ยี่สิบสาม ปีด้วยเค้กก้อนโตที่เป็นตราของสโมสรลิเวอร์พูลแถมยังใส่เสื้อชุดแข่งของลิเวอร์พูลในงานวันเกิดของตัวเองอีกด้วยไม่แน่ใจว่ารูปนี้จริงไหมเพราะมาจากคนที่แท็กโซโบในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาแต่ถ้าเป็นจริงก็ว้าวเลยทีเดียว เราได้เห็นโดมินิค โซบอสไลในเวอร์ชั่นต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็นดุดันวิ่งไม่มีหมดการออกบอลที่มีประสิทธิภาพสูงการคุมจังหวะกระแสของเกมได้ดีลูกเซตพีซและการยิงไกลสวยๆแต่ในเกมกับเอเวอร์ตันที่ผ่านมามีอยู่จังหวะหนึ่งที่เราได้เห็นความอ่อนน้อมถ่อมตนของโซโบเช่นกันนั่นก็คือจังหวะที่เขากำลังรีบวิ่งลงไปในแดนของตัวเองเพื่อเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแต่ก็เกือบหรือมีการไปสะกิดถูกอามาดูโอนาน่าผู้เล่นของเอเวอร์ตันนิดหน่อยแต่โซโบก็หันกลับมาเพื่อทำการขอโทษเขาแม้จะเป็นจังหวะเล็กๆน้อยๆแต่นั่นก็ทำให้เห็นถึงบุคลิกและความอ่อนน้อมถ่อมตนของเขาที่มีต่อคู่แข่งมันเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ส่วนตัวแล้วประทับใจมากจริงๆยิ่งชอบอยู่แล้วตอนนี้ชอบมากขึ้นในตัวของน้องไปแล้วจริงๆวันนี้วันคล้ายวันเกิดครบอายุ ยี่สิบสาม ปีพี่ๆก็ขอให้น้องโซโบมีความสุขสุขภาพแข็งแรงและอยู่กับลิเวอร์พูลนานๆนะสุขสันต์วันเกิดนะโซโบ จ่ายแพงหน่อยนะสตาร์เวสต์แฮมชี้เป้าตัวแทนโมซาลาห์ซาลาห์ตกเป็นข่าวมีแววย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียในอีกไม่ช้าหลังถูกล่าตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่ดาวยิงทีมชาติอียิปต์ตัดสินใจรับใช้เรดแมชชีนต่อไปขณะที่ทีมจากแอนฟิลด์ก็บอกปัดที่จะรับเงินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ในวันสุดท้ายก่อนตลาดวาย อย่างไรก็ดีเพื่อความไม่ประมาทเป็นที่เชื่อกันว่าลิเวอร์พูลเริ่มมองหาตัวแทนซาลาห์เอาไว้บ้างแล้วและถูกลือกับศูนย์หน้าหลายรายรวมถึงจาร์รอดโบเวนสตาร์ทีมเวสต์แฮมที่กลับมาถูกโยงกับทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์อีกรอบต่อกรณีของโบเวนอันโตนิโอมองว่าเพื่อนร่วมสังกัดดีพอที่ทดแทนพ่อค้าแข้งแอฟริกันที่จะหมดสัญญากับหงแดงหลังจบซีซั่น สอ พันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งซีซั่นนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีระเบิดฟอร์มยิงไปแล้ว หก ประตูจากเกมลีก เก้า นัด แต่ด้วยเหตุที่เจ้าตัวเพิ่งต่อสัญญากับเดอะแฮมเมอร์นาน เจ็ด ปี ลิเวอร์พูลจึงจำเป็นต้องจ่ายค่าตัวอย่างแพง ตอนนี้ทุกอย่างที่เขาจับต้องเป็นเงินเป็นทองไปแล้ว เขาจะมีค่าตัวมหาศาล เขาเพิ่งต่อสัญญา เจ็ด ปี เงินที่คุณได้จากซาลาห์จะต้องนำมาจ่ายให้เรา กองหน้าวัย สามสิบสาม ปีเอ่ยเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคม เขามีคุณภาพเท้าซ้ายของเขาและเขาเล่นทางขวาเหมือนโมซาลาห์ ดังนั้นเขาจึงเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบ แต่ไม่ง่ายแน่ที่คว้าตัวเขา มันไม่ง่ายเพราะเขาเพิ่งต่อสัญญา เจ็ด ปี ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอกระชากตัวคาวินฟิลิปกองกลางเชิงรับดีกรีทีมชาติอังกฤษมาเสริมแผงมิดฟิลด์หากเจ้าตัวต้องการจะโบกมือลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้นสังกัดในช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ตามรายงานข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมันเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจำต้องสู้ชีวิตในฐานะพ่อค้าแข้งหนักมากนับตั้งแต่โยกย้ายจากลีดส์ยูไนเต็ดมาอยู่โยงในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมด้วยราคาค่าตัว สี่สิบสอง ล้านปอนด์ที่อาจจะขยับขึ้นเป็น สี่สิบห้า ล้านปอนด์ต่อไปได้ตามเงื่อนไขในข้อตกลงการซื้อขายเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ภายใต้สัญญา หก ปีด้วยกัน ซีซั่นแรกฟิลิปลงเล่น ยี่สิบเอ็ด นัดแต่ในเวทีพรีเมียร์ลีกได้โชว์ฝีเท้าเพียง สิบสอง นัดพอเข้าสู่ฤดูกาลที่สองในสีเสื้อเรือใบสีฟ้าเจ้าตัวก็ยังคงลงเล่นแค่ ห้า นัดสถิติรวมเวลาในสนาม หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นาทีโดยอุตส่าห์ได้เป็นตัวจริง ในศึกคาราบาวคัพรอบสามแท้ๆแต่กลับไม่เฉิดฉายสมใจหมายเมื่อมีอันต้องบุกไปพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ศูนย์ต่อหนึ่ง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คและไม่ได้เป็นตัวจริงอีกเลยตั้งแต่เกมนั้นเป็นต้นมา คาดการณ์ว่าการยืมตัวพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดในภายภาคหน้าน่าจะเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้แต่นอกจากหงส์แดงแล้วยังมีไบเยิร์นมิวนิกและยูเวนตุสที่แอบสนใจอยู่ด้วยเช่นกันโดยฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวสกายสปอร์ตเมืองเบียร์ระบุว่ายังไม่มีการติดต่ออย่างเป็นรูปธรรมระหว่างเสือใต้กับดาวเตะสิงโตคำรามในเวลานี้ ขณะที่ม้าลายจับตามองเขม็งในฐานะตัวแทนปอป็อกบาที่โดนคดีโดบยาแถมกุนซือมัสซิโม อัลเลกรียังชื่นชมพละกำลังความเร็วในการเปลี่ยนเกมของฟิลิปอย่างมากมายอีกด้วยต่างหาก ลิเวอร์พูลน่าจะแลเล็งอดีตแข้งยูงทองในระหว่างที่กำลังปรับแต่งแดนกลางของตัวเองด้วยความเชื่อที่ว่าฟิลิปคือทางเลือกสำหรับบทบาทเกมรับที่หนักแน่นมากยิ่งขึ้นเมื่อเทียบเคียงกับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ที่เพิ่งย้ายมาในช่วงซัมเมอร์และกำลังสวมบทบาทเบอร์หกทั้งๆทที่ถนัดการเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบมากกว่านั่นเอง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ